ครูแกเขียนบอกไว้แล้วว่า ทารักแปะกระดาษเดี๋ยวข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นรักชิ้นเดียวกันนั่นแหละ
อืม
แต่แปะกระดานนั่นอีกเรื่องหนึ่งแปะด้วยรักหรือแปะด้วยชาตินั่นเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ความหมายก็คือว่า มิติใหม่ที่เราเห็นวันนี้ก็คือว่า พระเอานี้ถูกลอกลักให้เห็นเนื้อรักธรรมชาติที่ล่อนอย่างมืออาชีพ
อืม
เหลือชิ้นรักเหลืออยู่บ้างด้านหลังด้านหน้า
อืม
เหมือนองค์ดังๆหลายองค์ที่เราคุ้นตา
อืม
พิเศษฝ่าคือขอบข้าง ชั้นในสุดของรักมันเป็นสีชาติชาติดีสีต้องแดง
อ่า
แดงฉานสวย แล้วทุกคนก็คงจะยังเข้าใจกันอยู่ว่าองค์ร่องชาติแต่ลืมมองหน้าหลังก็รักดำๆที่มันเหลือยังมีอยู่
อ่า
สำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้สำหรับพี่ให้รู้ก่อนผมมาเรียนรู้เสียรุ่นเก่าคุณสนานกฤษณะเสรณีพี่กระทานพี่บ้านไกลกันนะ
อืม อืม
คุณสนานเป็นคน คลองแพงพวยและบุรีไอเนนเปียกเป็นคนแม่กลอง
อืมอืม อ่า
เคยเจอกันด้วย เคยไปประกวดพระเขาเป็นกรรมการประกวดด้วย